ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่ค่ะแตกตื่นค่ะเมื่อป้าดาเจออะไรอยู่ที่สวนเร็วๆพี่น้องอืมตะโกนเสียงดังลั่นเลยนะพี่น้องเรานี่ถึงขั้นตกใจเลย
งั้นบอกว่าไม่เห็ดผีเบื่อ
เปรี้ยวเร็วๆรีบไปเปรี้ยวรีบไป
ว่าแต่เห็ดพึ่งแล้วเห็ดผีเบื่อ
อืมโอ้โห
ค่อยมาดูหลายรอบแล้วมันไม่ออก
แตกตื่นเลยพี่น้องแตกตื่น
นี่อันนี้ก็ใช่
ไหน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 
นี่
โอ้โหเห็ดพึ่งครับพี่น้องเห็ดพึ่งนี่ฮะ
แม่นบ่ปะดา
โอ้ โหโอ้โหโอ้ยโอ้จริงด้วยโอ้
นี่นี่ทางนี้
โอ้ยไหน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 
นี่ทางนี้ทางนี้
ไหนไหนไหน ไหนไหนไหน
กำลังจะเก็บใส่ถุงนี่เป็นกอเป็นกออยู่นี่
ไหน ไหน เฮ้ยโอ้โอ้
นั่นไงนั่นไง
อุ้ยนี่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 
แล้วยังออกไปทางนี้ด้วยนะ
นี่นี่ นี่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  เอฟ ซี
ไหนไหนไหน
โอ้โหโอ
ได้สาระ
้เต็มเลยพี่น้อง
ระวังแตนนะมีแตน
ฮะ
โอ้ย
อยู่ใส
เอ้ย
มีรังแตนด้วยเหรอ
เสา
ไม่หยังนี่นะ
โอ้ยงามไหม นี่ไงนี่ไงนี่
นู่นไงนู่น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 
เออ
นู่นเยอะแยะเลยนู่น
มันออกไปเยอะเลย
นู่น
ไหนดูตรงไหน
นู่นเห็ดพึ่งนู่นนู่นนู่น
เห็ดละโงกก็น่าจะออกนะ
โอ้โห
นี่เหรอ กินได้ใช่ไหม
อุ้ยรังแตนรังแตนโอ้โหรังแตนเต็มเลยหนู
นี่มันออก
ใหญ่เบ้อเริ่มเลยพี่น้อง
อ๋อนี่คือเห็ดพึ่งบ่
เออ
อืม
หมดเลยนะนี่
นี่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 
เด้อนะแถวนั้นน่ะ
นี่
นี่ไง
เก็บเลย
เอาเก็บเลยเหรอ
โอ้นี่ไง
เก็บเลย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
มีตัวน้อยด้วยเหรอ
เก็บเลยเออนั่น
นี่
เก็บเลยนี่
แหละ
เอฟ ซี นี่เห็ดนี่
มีอีกไหม
นี่โอ้โห
เห็ดพึ่งมันไม่ตอด
นี่
แต่มันแต่แต่มีเห็ดเห็ด
โอ้โห
ไหนตรงไหนอีก
แตก
นี่นี่เห็นไหมเนี่ย้
โอ เห็น
ย่า
แอนเก็บแล้วนี่เห็นไหม
เออนั่นแหละมันได้
โอ
ด้
ได้เยอะเลย
ู
อุ้ย
สวย
มันตอดไหม
มันไม่ตอดแต่แตนนะตอดอยู่ข้างเจ้าอยู่ข้างเจ้าเจ้าอย่าไปยืนโอ้เจ้าอย่ามุดไปนะเดี๋ยวโดน
อยู่ในเสา
กี่แม่นะซิปก็แม่แตกตื่น
โอ้
นี่ไงป้าที่บ้าน
ค่อยๆย่อง
อืม
โอ้
นี่
นี่นี่นี่ย่าอยู่ใต้ต้นเยอะแยะเลย
เร็ว อืมโอ้โห เอฟ ซี แตกตื่น เอฟ ซี แตกตื่นกัน
โอ้เยอะ
ทำหน้าทำหน้าหน่อยทำหน้าหน่อยทำหน้าหน่อยแล้วทำหน้าหน่อย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ทำหน้าหน่อย
เก็บเลยเหรอ
โอ้โห
เก็บเลย
อืม
มันเน่าหรือเปล่า
เก็บเลยเก็บเลยดูพูดเอฟ
โอ้โห
ซี เราอุดมสมบูรณ์อย่างนี้
โอ้โหอุดมสมบูรณ์จริง
โอ้ยโอ้ยอย่าตอดค่อยนะอย่าตอดค่อยนะ
ๆอย่าอย่าอย่าตอด
ไม่ได้อย่าเสียง
ป้า นี่
ถ้า
ถ้าใบไม้ไม่ปิดมันอันนี้มันจะออกเต็มหมดเลยแล้วแถวนี้น่ะ
นั่นไงนั่นไงนั่นน่ะ
นี่นี่นี่ตุ้มตุ้มอยู่นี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 ่
เฮ้ยเฮ้ยตุ้ม โอ้
ตุ้มตุ้มอยู่เลยเออเอาไปแกืงนี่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 
อ ม
นี่เล็กๆอ่ะ
ป้าดาเจ้าทำยังไงเจ้าถึงหาเจอนี่
เออ เอ้าก็ค่อยก็มาจอบดูทุกวันทุกวัน
โอ้โห
ทุกวันเลยบอกเห็นพริกเคยเห็นพริกเคยเห็นพริก
เอาย่าชี้เห็นอะไรนะ
สวนดอกไม้ทานได้อย่าว่าแต่เห็นพริกหรอกหนู
เห็ดพริกเห็ดพริกเห็ดพริก
อุ้ย
มะละกอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่าชี้มะละกอ
มะละกอ
โอ้โห มะละกอขึ้นแล้วพี่น้องดู
สวนดอกไม้กินได้มันไม่ใช่สวนผักกินได้สวนดอกไม้กินได้
นู่น นี่ ต่อไปก็เป็นมะขาม
ดอกไม้กินได้
ไปไปไปเราไปดูเห็ดละโงกกันไป
อืม
นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้นนั้นน่ะ
ป้าดาดูหมดได้ยังนี่แถวเนี้ยดูหมดยัง
นี่นี่นี่มันออกนี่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้โอ้โอ้
ดอกใหญ่ใหญ่
โอ้
เออ
โอ้
นี่เราต้องเปิดหา
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
มากเลยนะ
โอ้
ไปไปเราไปหาเห็ดละโงกกันไป
โอ้
นี่ไง พี่แอน ดอกงามมาก
โอ้โอ้โอ้
เออมันมันความจริงนะมัน
อืม
ใบไม้มันปิดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดอีกเปิดอีกเพื่อหาเจอ
เออพอดีแกงนะเธอเก็บมาเลยเฮ้ย
อืม
ได้แกงแล้วนี่ได้แกงแล้วนี่
ไอหนึ่งแกงเลยนะนี่
อืม
เราก็เอา
ไงดอกเล็กๆไง
แล้วเราก็ไปเก็บเห็ดเพาะ
เสียมันแล้วมันหลุดออกแล้วเนี่ย
แล้วเราก็ไปเก็บเห็ดละโงก
อืม
เหลือแต่ขา
อืม
เออ
อืม
เห็ดละโงกอยู่ที่ไหน
นั่นไงต้นนั้นไง
อืมอืม เอฟ ซี เอ้ยดู
ว่าแม่นไปแล้วมันเหลืองเออเฮ้อละบ่
นะโอ้โหดูแตกตื่นกันหมดเลย
โอ้
เออ
น้องป้าไปดูดู
นี่ได้พอแกง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปดูตรงไหนอีกไปดูตรงไหนอีกเร็ว
โอ้ไป
ไปแถวนั้นล่ะมันไม่ออกเหรอดา
หืม
แต่มันไม่ออกเหรอ
ค่อยย่านแตนค่อยย่านแตน
มาทางนี้มาทางนี้ ไปย่าอาชีพาไป
นี่เนี่ยตอนที่ค่อยไปเก็บตรงเขาตัวนั้นโอ้โหเป็นหมู่แบบ ใหญ่มากเลยนะ
ไปหาเห็ดละโงกเร็วๆพี่น้อง
นี่ ได้ใช่ใช่
ย่าชีจะพาไปหาเห็ดละโงกแล้วพี่น้อง ไหนๆก็หาเห็ดแล้วพี่น้อง
ทีนี้เราก็จะไปตามล่าเห็ดละโงก
<laughs> ไหนลองเปิดดิ เมื่อวานก็แดดวันนี้ก็แดด
เออข้างในน่ะย่าสิมันไม่ออกบ่
ไม่ออก
อืม
ไม่ออกค่อยทำความสะอาดอยู่ไม่ออก
มีไหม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  อืม
ดินมันถม
ไม่เรื่องเห็ดต้องไว้ใจมาดาให้ป้าดาเปิด ป้าดาจะเปิดนี่เจ้าจะเห็น
มันต้องแดดอีกสัก แต่ว่าเห็นเห็ดแดงนี่หนึ่งหนึ่งดอกนี่เห็ดน้ำหมากนี่
ฮะ
เห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมากบ่
อืมนี่
เอ้ยเอา
นี่เห็ดน้ำหมากนี่
อืม
นี่
โอ้เห็ดน้ำหมากเป็นแบบนี้นี่เอง
เออ
โอ้เอา
ไม่มีไม่มีมันหมดแล้ว
ไม่มีเดี๋ยวมัน
อืม
เดี๋ยวมัน
ไม่มี
อุ้ย
จะออก
แล้ว
ไม่แน่นะเปิดไปอาจจะเจอ
ปีหน้าบ่ เดี๋ยวมันจะออกปีหน้าบ่
อืม
ฮะ
เออ
โอ
โอ้
้ ไปเราไปเก็บเห็ดเพาะกัน
<laughs> โอ้โหพี่น้องดูเปรี้ยวเร็วเปรี้ยวเปิดดูดิเผื่อเจอเปรี้ยวนะ
งูขึ้นมาทำไม
เออ <laughs> ไอเจอเห็ดไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเจอแบบ
เจองูก็ต้องบอกย่าชิไงจะยากอะไร
เรื่องเลยใช่ไหมเปรี้ยวกับงูนี่ของคู่กัน
เออ
เนื้อคู่อยู่แล้ว
เขาเรียกเห็ดพึ่งดิน
อ่ะไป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 
ถ้ามันสีเหลือง
ไปพี่น้องไป
มันออกตามภูเขานะเสือมันจะออกเต็มดิน
อืม ถึงกับวิ่งกระเจิงกันเลยทีเดียวพี่น้อง
สีเหลืองแต่ว่าสูงสูง
สูงกว่านี้
เออขามันจะสูงมากเลยนะ
อ่ะ
แล้วมันก็สวย
โอ้โหเรารู้แหล่งเห็ดแล้วพี่น้องว่ามีตรง
ตรงนี้ล่ะ
อ่ะไปหาซิไปหาเห็ดเพาะแล้วไปหาเห็ดเพาะต่อ
หาเห็ดเพาะกัน
เออ
ตรงนี้ที่เป็นเห็ดเพาะที่ออกประจำ
อ่ะ เห็ดเพาะออกประจำเลย
ค่อยได้ต้องมากำหนึ่งคุณ
น่าน
ก็พอดีแหละไว้แกงใส่กัน
อ่ะ
ที่เราหาเมื่อนั่นนะเก็บด้วยกันกับอัน
นี่เจอแล้วเห็ดเพาะดอก
โอ้
ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่โอ้
นี่ เห็ดเพาะดอกบักเยอะนี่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 
โอ้สองสองสอง
เราต้องกวาดไป
โอ
นี่นี่นี่
้
มันขึ้นได้ยังไงอ่ะ
โอ้โห
เอ้าตอนนั้นน่ะมันเต็มอยู่แถวนี้นะจริงเหรอเอ
นี่สองเลยเอฟ ซี
อ
เออ
เออแปลก
จริง
โอ้ยอย่าเหยียบนะเสือเจ้าอย่าเหยียบนะ
อยู่เท้าพี่เสือหรือเปล่า
อืม
นี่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 ดอกใหญ่แล้วเห็นมันใหญ่แล้วนะ
โอ้โอ้โห เอฟ ซี ดูดูแตกตื่นกันเอฟ
มันเนียนมากเลยนะเนี่ย
ซีแตกตื่นกันแล้วพี่น้อง เจอเห็ด
ดูดีๆที่ก้อนกรวดหรือเปล่าก้อนกรวดไหม
เจอเห็ด
แค่นี้ละ มันขึ้นนะนี่เอาซ้อนมาขูดขูดนี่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 
เออเลย
เออ
เราเราต้องเชื่อมือ
อ้าวมีอีกแล้วนี่
โอ้นั่นไงนั่นไงนั่น
สมัคร
นั่นไง
ซ้อนมาขูดขูด
นี่ค่ะแตกตื่นค่ะ เอฟ ซี
ตื่นทั้งวง
โอ้โห
วันนั้นน่ะน่ะค่อยเอา
เชื่อมือสมัคร
ถึงกับวิ่งเลยพี่น้องฮะแตกตื่นกันแล้วนะ
แถวป่าอ้อยดอกม่วงม่วง
เอฟ ซี
เอาจริง
อ่ะ
เออเชื้อมันไปไง
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
แถวป่าอ้อยนี่ล่ะ
ได้
เก็บเลยเก็บเลย